ครับผมครับพี่น้อง โอ้ ซื้อหัวเลยครับพี่น้อง เลยหัวแล้วครับ วันนี้มาลองวาวอันจุฬาร้อยสี่สิบเซนครับของไอ เอฟ ซี ครับ ผู้สาวเอาวาวหน่อยมาลอง เขาเจ้ามาเห็นเลยมาสั่งเลยครับ สั่งวาวตัวใหญ่ ลมดีครับพี่น้อง นี่พี่ชายครับมาแลนกับพี่ชาย พี่ชายไงครับ กำลังเตรียมวาวมาแลนอยู่ครับพี่น้องเดี๋ยวค่อยเบิ่งกันว่าเป็นไงว่าวตัวนั้น โอ้ แดดส่องตา สารวาว แดดส่องตาพี่น้องผมว่าซูมให้เบิ่ง โอ้เห็นแล้วครับพี่น้อง ทีเดียวเลยครับพี่น้อง ว่าได้แต่งเลยครับ วันนี้ลมดีเบิดมือแล้วครับพี่น้อง สำหรับการแลนว่าวนะครับ วันนี้ว่าเป็นมือที่ แลนว่าวสนุกสนานเลยครับวันนี้ ลมเบิดมือครับ ตอนนี้ลองล้อเข้าเจ้าแล้วครับ เดี๋ยวเข้าเจ้า เข้ามาเอา
เกี่ยวกันเนี่ยพอ
นี่พี่ไงครับพี่ไงสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดี
ครับ
เอฟ ซี ทุกท่านเลยครับผม
ครับนี่พี่ชายไงผมครับ อันนี้พี่ก็ลอง <laughs> แลนเผา มือสาวแลนรับกันนะครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับพี่น้องมาลองว่าวให้ เอฟ ซี เพิ่น เดี๋ยวเพิ่นก็สิเมา รอเพิ่นเมา โอ้พี่น้องมืดตื้อๆแดดต้องหนาครับ
ลมลมลมบ่แฮงขันมัน <laughs> แดดไปทั้งสี่แน่นอนนั่น
ครับ
เราต้องไปใช้
ผ่านแล้วพี่น้องทีเดียว ส่งตอนนั้นแลนลมแห้งๆครับพี่น้องหัวว่าผ่านเป็นหยังไงว่าหัวว่าผ่าน เพราะว่าลมแห้งๆมันทังมันตรงเลยครับพี่น้อง มันบ่เอียงข้าง
มัน
ขณะเอียงข้างก็ถือว่าบ่ผ่านนะครับ อันนี้
ตรงดีเลย
อืม
เออ ไอ้ของพี่มันยังนั่นน้อยหนึง
เดี๋ยวผมไปแต่งให้
ข้างซ้ายเด้อ ไม่ต้องเอาแลนไปข้างขึ้นนะแลนซื่อๆเดี๋ยวมันสิลง ลมบ่มาถึงเว้นนี่ลมกดแมนน่ะลมแมนลมหนานี่ไว้ใจบ่ได้หรอก
อ่าเอาสิไปเลยบ่ บ่มาถือไอ้บ้ามันเลย
ว่า อยู่โดนสิ
เดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิไปบอกมันมาว่าเออนั่นเดี๋ยวสิไปเอาไก่มาไว้
ครับคลิปนี้ขอขอบคุณหลายครับเอฟซีทุกท่านที่ติดตามนะครับ
เดี๋ยวมันตีไกลเอากลับมาสา ยาสูบอยู่ไสวะ
ที่ให้กำลังใจผมมาโดยตลอดครับ
ยาสูบน้ำได้บ่
คลิปนี้ครับ สวัสดีครับผม